กองทุนรวม BCARE นี่ถือว่าเป็นกองทุนที่เรานำเงินไปลงทุนในต่างประเทศนะครับเราจะนำเงินไปลงทุนในกองทุนอีกกองทุนหนึ่งนะครับชื่อว่ากองทุน Wellington Global Healthcare นะครับคนก็สงสัยเอ๊ะแล้วกองทุน Wellington Global Healthcare เนี่ยเขาลงทุนอะไร ก็ต้องบอกว่าเขาจะลงทุนในหุ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Health care นะครับถ้าพูดถึง Health care คนก็นึกเอ๊ะเป็นบริษัทยาหรือเปล่านะครับอันนั้นก็ใช่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกองทุน BCARE เนี่ยก็จะลงทุนใน หุ้นที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่เป็น pharmaceutical หรือบริษัทยา ยังรวมไปถึง biotechnology นะครับซึ่งเป็นคนที่คิดค้นนะครับเรื่องตัวยาใหม่ๆ หรือการรักษาใหม่ๆขึ้นมานะครับและยังอีกสอง sector นะครับเกี่ยวเรื่องเครื่องมือทางการแพทย์ แล้วก็รวมถึง medical service อย่างเช่นโรงพยาบาลนี่นะครับก็จะเป็นใน health healthcare sector นี่ก็จะประกอบด้วย sub sector สี่ sub sector นะครับก็อย่างที่เรียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกองทุนที่ถ้าคนคิดว่านะครับการลงทุนนะครับในกิจการที่จะเติบโตระยะยาวเกี่ยวเรื่องสุขภาพนี่ก็ลงทุนในกองทุน BCARE ได้อันดับแรกเวลาเราจะลงทุนกองทุนพวกนี้เนี่ยเนื่องจากกองทุนนี้เป็นการลงทุนในหุ้นนะครับอันดับแรกคือต้องเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็ต้องเป็นคนที่ลงทุนระยะยาวที่สำคัญที่สุดก็คืออาจจะต้องมองไกลนิดนึงนะครับว่าในธุรกิจนี้น่าจะเติบโตในระยะยาวได้นะครับแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนที่สูงถ้าเกิดเป็นคนที่บอกว่ารับความเสี่ยงไม่ได้ลงทุนได้สั้นหรือบอกว่าฉันไม่ต้องการผลตอบแทนสูงก็ไม่จำเป็นที่ต้องลงการติดต่อนะครับเพื่อลงทุนเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะครับแล้วก็ตัวแทนขายของเราอีกสักสามแห่งนะครับก็มีบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับบริษัทหลักทรัพย์พัฒนสินแล้วก็ ตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะครับแต่ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าเอ๊ะมูลเหตุอะไรที่เราควรจะลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับ healthcare sector หลักๆก็คงจะมีอยู่สามเรื่องอันแรกก็คือเรื่องโครงสร้างประชากร นะครับอันดับที่สองคือเรื่องนวัตกรรมอันดับที่สามก็คือเรื่องของความมั่งคั่งคนที่เปลี่ยนแปลงไป โดยรวมๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเรายอมรับว่าคนอายุยืนขึ้นนะครับเนื่องจากมีความสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็ทำให้มีความต้องการในเรื่องของการรักษาสุขภาพมากขึ้นนะครับอันดับที่สองในเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับมันก็จะมีตัวยาใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้นะครับคนเนี่ยสนใจแล้วก็เข้ามาใช้ยาพวกนี้มากขึ้นนะครับอันดับที่สามนี่สำคัญ ถ้าเรามองดูเรื่องความมั่งคั่งของคนในโลกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความมั่งคั่งในเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยความมั่งคั่งนี้กระจายมาที่เอเชียนะครับคนเมื่อมีความมั่งคั่งมากขึ้นฐานะการเงินดีขึ้นก็สนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นทั้งสามอย่างนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้กองทุนที่ลงทุนใน Healthcare Sector นี่น่าจะเติบโตขึ้นในระยะยาว ขั้นต่ำนะครับก็แค่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับกองทุนของบลจ.บัวหลวงทุกกองทุนก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ